และสำหรับใน episode นี้เราจะมาดูในเรื่องของฝั่งของสาย Support สายแรกที่เรามาดูกันนั่นก็คือสาย heal สำหรับชุด heal แล้วใน Patch Title Update 8 นะตอนนี้มันสามารถใช้งานได้ค่อนข้างง่าย ซึ่งอย่างแรกที่เราจะไปพูดถึงในวิดีโอนี้นั่นก็คือในส่วนของสาเหตุว่าทำไมมันถึงสามารถ build ออกมาได้ง่าย และในส่วนที่ สอง ของคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของ build อย่างเช่นเคย ทั้งสองอย่างนี้จะเป็นไงเราไปดูกันใน Takeshi มีคำตอบครับ สำหรับสาย heal โดยทั่วไปแล้วอย่างที่ทุกคนคงทราบกันดีว่าสิ่งที่เราต้องการนั่นคือในส่วนของ Repair Skill เหมือนกับชุดโล่ที่เราเคยทำกันไป แต่ถ้าว่าทีนี้เราต้องมาเข้าใจกันก่อนว่าทำไมการใส่ Repair Skill เข้าไปมันถึงพอในการที่จะช่วยทำให้ heal เพื่อนได้ทัน ซึ่งสาเหตุมันมีอยู่ สอง ส่วน ส่วนแรกนั่นคือการเปลี่ยนแปลงของ skill สำหรับ Title Update แปด นี้อย่างที่เราทราบกันดีว่า skill ต่างๆ มันก็ถูกเปลี่ยนแปลงพร้อมกับเกียร์ สองจุดศูนย์ และผลลัพธ์ของ skill ฝั่งสาย heal มันก็ได้มีการปรับ Armor Repair เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะการที่มันอยู่ที่ skill Tier หก ยกตัวอย่างเช่นเจ้าตัว Chem Launcher Reinforcer ตรงนี้มันอยู่ที่ skill Tier หก พร้อมกับการใส่ค่า stat ที่มีชื่อว่า Repair Skill เข้าไปบางส่วนเท่านั้น Armor Repair มันกระโดดขึ้นมาสูงถึง หนึ่ง ล้านกว่าๆ ส่วนที่ สอง นั่นก็คือคนที่เราจะไป heal ผมขออนุญาตยกตัวอย่างขึ้นมาเป็นสาย ดี พี เอส แน่นอนครับสาย ดี พี เอส ใน Title Update แปด นี้เราใช้กันเป็นค่า stat แดงหรือว่า Offensive Attributes ทั้งหมด ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ออกมา นั่นก็คือเกราะของสาย ดี พี เอส จะมีจำนวนที่ค่อนข้างน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับจำนวน heal ที่เราสามารถทำได้ด้วย skill heal ของเรา ทีนี้ถามว่าทำไม สอง ปัจจัยนี้ถึงเป็นสิ่งที่สำคัญ สาเหตุมันเป็นเพราะว่าใน patch ต่อๆไปนั้นเรายังไม่ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงที่ Developer เขาจะทำ ไม่ว่าเขาจะปรับเปลี่ยนสาย Damage สาย Tank หรือในส่วนของสาย Heal เองนั้น สาย Heal ยังไงก็ได้รับผลกระทบและเราจะต้องปรับในทุกๆ patch เพราะเราคือคนที่จะไป heal คนอื่น เพราะฉะนั้นเมื่อเราทราบถึงปัจจัยที่เราต้องคอยเฝ้าดูแล้ว มันจะสามารถทำให้เราปรับชุดของเราได้ในทุกๆ patch ที่จะมาในอนาคต ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับสาย heal หลังจากที่เราได้ดู สอง ปัจจัยที่สำคัญไปแล้วสิ่งถัดมาที่เราจะมาดูอีกเช่นเคย นั่นคือในส่วนของ build ซึ่งอย่างแรกที่ผมอยากจะให้โน้ตกันไว้เลยสำหรับ build นั่นก็คือจากเหตุผลที่ได้บอกไว้ตอนต้น เรื่องการที่ skill heal ของเราสามารถ heal ได้ค่อนข้างแรง ใน patch Title Update แปด นี้ build สาย heal เราสามารถปรับเปลี่ยนและดัดแปลงออกไปได้ค่อนข้างหลากหลายและไม่จำเจ แต่ถ้าว่า build ที่ผมอยากจะมานำเสนอในวันนี้มันมีข้อดีอยู่ สอง อย่าง อย่างแรกนั่นคือมันสามารถ buff damage ให้กับเพื่อนได้ และอย่างที่ สอง นั่นก็คือมันจะสามารถ reset skill ให้กับเพื่อนเรา และให้ overcharge กับเพื่อนเรา ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ซึ่งสิ่งแรกที่เราจะไปเริ่มอย่างเช่นเคยนั่นคือในส่วนของ Brand Set และ Brand Set แรกที่เลือกมานั่นคือ Murakami Industries เราจะใส่ให้ครบ สอง ชิ้นเพื่อที่จะเอา Skill Duration ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และ Skill Repair หรือว่า Repair Skill Stat อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ Brand Set ที่ สอง ที่เลือกมานั่นก็คือ Alp Summit Armament เราจะใส่ให้ครบ สาม ชิ้นเพื่อที่จะเอา Repair Skill สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Skill Duration ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และ Skill Haste อีก สิบเปอร์เซ็นต์สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้โน้ตไว้เลยนั่นคือถ้าเราหา Alp Summit Armament ไม่ได้ครบ สาม ชิ้นนั้น หนึ่งใน สาม ชิ้นที่เราใส่ Alp Summit Armament เราสามารถสับเปลี่ยนออกไปใส่ Brand Set Hana U Corporation ได้ เพราะการใส่ครบ หนึ่ง ชิ้นสำหรับ Hana U Corporation มันจะให้ Skill Haste เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์เทียบเท่าการใส่ Alp Summit Armament ครบ สาม ชิ้นนั่นเอง และสุดท้ายนี้อีกเช่นเคย ในส่วนของถุงมือผมเลือกใส่เป็น BTSU ถุงมือ Exotics ซึ่งในการทำงานของมันแน่นอนครับ มันมาพร้อมกับ Talent ที่มีชื่อว่า Transference Overclock ซึ่ง Talent นี้มันบอกเลยว่าเมื่อเราระเบิด Hive แล้วมันจะทำการ Reset Skill ของเพื่อนทั้งทีมและให้ Overcharge กับทุกคนเป็นเวลา สิบห้า วินาที แต่ถ้าว่า buff นี้เราจะไม่สามารถรับมันได้อีกเป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที และทางฝั่งของ Stat เองนั้นมันง่ายมากๆเลยครับ ทั้งชุดเราจะใส่ให้เป็น Repair Skill และ Skill Haste ทั้งตัว อีกสิ่งหนึ่งที่อย่าลืมนั่นคือในส่วนของ Core Attributes เราควรมี Skill Tier ให้ได้ครบ หก ถัดมาเราจะมาพูดในเรื่องของ สอง Talent ที่เลือกมา ซึ่ง Talent แรกที่เราจะไปเริ่มกันนั่นคือ Talent ที่จะ buff damage ให้กับเพื่อนเรา Talent นั้นมีชื่อว่า Overwatch สำหรับ Talent Overwatch มันบอกว่าหลังจากที่เราอยู่ใน cover เป็นเวลา สิบ วินั้น เราจะสามารถเพิ่ม Weapon Damage และ Skill Damage ให้กับเพื่อนในทีมเราได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ตราบใดก็ตามที่เราอยู่ใน cover ส่วน Talent ที่ สอง ที่เลือกมาในกระเป๋านั่นก็คือในส่วนของ Safeguard สำหรับ Talent Safeguard มันบอกว่าตราบใดก็ตามที่เรามีเกราะเต็มอยู่นั้น Skill Repair ของเราจะถูกดันเพิ่มขึ้นไปอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้โน้ตไว้สำหรับ Talent Safeguard นั่นคือเมื่อเราใส่ Talent Safeguard แล้วมันอาจจะดูเหมือน Talent Safeguard มันไม่ยอมทำงาน เพราะถ้าเรามาดูใน Stat Sheet เองหลังจากที่เราได้ใส่ Talent Safeguard ไปแล้วนั้น ค่า Armor Repair ที่เราสามารถมีได้ มันอาจจะไม่ได้โดนเพิ่มขึ้นมา ซึ่งผลทดสอบจากการที่ผมได้ไปลองทดสอบดูนั้น Talent Safeguard มันติด แต่มันมีบั๊กเพียงแค่มันไม่โชว์ให้เราเห็นใน Stat Sheet ว่ามันให้เพิ่มเท่าไหร่ และผลพลอยได้จากการทดสอบว่า Safeguard มันติดหรือไม่ติด นั่นก็คือการทำงานของ Talent Safeguard ณ ตอนนี้ใน Title Update แปด Talent Safeguard มันจะเพิ่ม Skill Repair ให้กับเราอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จาก Stat ที่เราเห็นใน Stat Sheet นั่นหมายความว่าถ้าเราสามารถมี Skill Repair ในตัวเราได้ หนึ่ง ล้าน เมื่อเรานำมาใช้ทำงานคู่กับ Talent Safeguard มันจะให้เพิ่มเป็นอีกเท่าตัวหนึ่งเป็น สอง ล้าน ซึ่งอันนี้ก็บอกเลยว่ามันเป็นการทำงานใน Title Update แปด ซึ่งมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคต และถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตยังไง เดี๋ยวเรามาทำคลิปกันอีกทีครับ ถัดมานั่นคือในส่วนของ skill skill แรกที่จะเลือกใช้นั่นคือในส่วนของ Hive ซึ่งอันนี้ก็ต้อง fix เอาไว้ว่าจำเป็นที่จะต้องเป็น Hive สาเหตุมันเป็นเพราะว่าในส่วนของถุงมือ BTSU เองนั้น เราจะสามารถ reset cooldown ของเพื่อนเรา รวมไปถึงการที่ทำให้ skill ของเพื่อนเราติด overcharge ด้วยนั้น เราจำเป็นที่จะต้องระเบิด Hive ทิ้ง เพราะฉะนั้น skill แรกที่เราต้องใช้นั่นก็คือ Hive ครับ อีก skill หนึ่งที่เลือกมาคิดว่าก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ นั่นก็คือในส่วนของ Chem Launcher Reinforcer และสาเหตุที่เลือกมันมาก็แน่นอนครับ มันเป็นเพราะว่ามันสามารถซ่อมเกราะได้จำนวนค่อนข้างเยอะ ซึ่งเราจะใช้มันในการ burst heal เพื่อนของเราเมื่อต้องการ สำหรับปืนแล้วอาจจะดูเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญสำหรับสาย skill แต่จริงๆแล้วเราสามารถเพิ่มความแรงในการ heal เพื่อนเราได้ด้วย Talent ในปืนที่มีชื่อว่า Reformation สำหรับ Talent นี้มันถูกเปลี่ยนแปลงมาค่อนข้างเยอะจาก Title Update เจ็ด Title Update 8 นี้ Talent Reformation มันบอกเลยว่า เมื่อเรายิงโดนหัวศัตรู ไม่ใช่ฆ่าศัตรูด้วย Headshot อีกต่อไป เราจะได้ Skill Repair เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ทันทีเป็นเวลา แปด วิ สำหรับสาย Specialization ที่เลือกมาสำหรับชุด Heal นั้นแน่นอนก็คงหนีไม่พ้นสาย Survivalist เพราะในส่วนของสาย Survivalist เองมันสามารถเพิ่ม Outgoing Heal ให้กับเราได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โน้ตนะครับ Outgoing Heal นี้มันจะให้กับเพื่อนเราเท่านั้นเวลาเรา heal ตัวเราเองเราไม่ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มจากสาย Specialization ที่มีชื่อว่า Survivalist เอาละครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับสายฮิลกับผม Takeshi ในวันนี้ยังไงขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกันเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้าลาไปก่อนเพียงเท่านี้กราบสวัสดีครับ